ข่าวลุงพล นายชัยพลวิภา แห่งบ้านกกอก จากวันนั้นจนถึงวันนี้ แฟนคลับ Fc ลุงพลก็ยังเหนียวแน่น ไม่ยอมทิ้งกัน ขออนุญาตนำบทความของคุณวีระหลงสมบุญ ท่านได้เขียนไว้อย่างน่าสนใจมากๆค่ะ ขออนุญาตนำมาอ่านให้แฟนคลับ Fc ของลุงพลได้ฟังกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความของคุณวีระหลงสมบุญด้วยค่ะ บทความท่านกล่าวไว้ดังนี้ค่ะ แฟนคลับ Fc ลุงพลไม่ทิ้งกัน มีผู้ติดตามคดีดัง อุ้มน้องชมพู่จำนวนมาก คนติดตามตั้งแต่วันแรกและวันต่อๆมา จะมีข้อมูลเก็บไว้แยะทีเดียว คนที่ติดตามภายหลังก็ร่วมเก็บข้อมูล มีการแบ่งปันความรู้ให้แก่กัน คนจำนวนมากจึงมองออกแยกแยะเป็น ว่าใครผิด ใครถูก รู้ว่าลุงพลไม่ได้อุ้มน้อง จึงเกิดเป็นแฟนคลับ Fc ลุงหลายล้านคน ลุงรุ่งเรืองจากคำสาบานที่หนักแน่น มีคนช่วยเหลือทรัพย์สินก่อสร้างมากมาย ไม่หยุดหย่อน จนถึงวันนี้แฟนคลับไม่เคยทิ้งลุง เพราะรู้ดีว่าลุงถูกใส่ร้ายจากกลุ่มคนที่มาจากนรก กล่าวหาว่าอุ้มน้อง คนเหล่านี้จะกลายเป็นพญามารในไม่ช้า แฟนคลับ Fc ลุงช่วยเขียนบทความ ทำ YouTube ปล่อยคลิปความจริงเสมอมา ต่อมาภายหลัง ลุงได้ทนายดี เก่งกล้ามาช่วยสามท่าน แต่ทราบว่าเป็นแฟนคลับปลายแถว เพราะท่านบอกไม่ได้ติดตามคดีมาก่อน ทนายโชคดีที่ Fc รุ่นเก่า ปล่อยคลิปต่างๆ บทความทำให้สามารถเก็บเกี่ยวข้อมูลมาต่อสู้ทางคดีนี้มากมาย เหล่า Fc ปล่อยข้อมูลด้วยความบริสุทธิ์ใจ ล้วนความจริง เพื่อหวังให้ลุงพลหลุดพ้นจากการใส่ร้ายของกลุ่มนรก ถึงวันนี้มีอะไรดีก็มาบอกกัน ขอข้อมูลเป็นความจริง จะไม่ห้าม ไม่ว่า เพราะเรารักกัน การสร้างคนดัง คนดีให้เป็นแพะ สมัยปัจจุบันยากมาก ทำอะไรเท็จขึ้นมา มีหูตาหลายล้านจ้องดู สร้างเท็จ เขียนเท็จ ไม่ใช่เรื่องง่าย นิยายแบบนี้เขียนให้ราบเรียบ ยากจริงๆ คงปวดกระหม่องกัน จนจะเป็นบ้า แม้จะใช้สมองไปเรียนจากขุมนรก ก็ทำและเขียนไม่สำเร็จ ลุงพลบริสุทธิ์ ล้านเปอร์เซ็นต์ เข้าใจ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ นี่ก็คือบทความของคุณวีระหลงสมบุญนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ